ต้นดอกไม้บริเวณเกาะกลางถนนท่าแพใกล้จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ถูกรื้อถอนไปแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขใหม่หลังจากที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่นำสีดำไปพ่นทับคาดว่า 1-2 วันนี้ก็จะกลับมาติดตั้งอีกครั้งส่วนกรณีโคมไฟล้านนาที่ชาวบ้านและผู้เชี่ยวชาญงานประเพณีล้านนา วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าการติดตั้งเนี่ยเป็นการติดตั้งแบบกลับหัวเช่นที่เกาะกลางแยกข่วงประตูท่าแพและลานประตูช้างเผือกทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้รับการสั่งการจากผู้รับเหมา คือสั่งไปให้ผู้รับเหมาเนี่ยค่ะเข้าไปแก้ไขปัญหาแล้วเช่นเดียวกันการจัดประติมากรรมดอกไม้และการพ่นสีดอกไม้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะคะแล้วก็มีการถูกตั้งข้อสังเกตจากนายณัฐพลโตวิจักรชัยกุลสสพรรคประชาชนเชียงใหม่เขต 3และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เกี่ยวกับข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะเขาตั้งข้อสังเกตโดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับการจัดดอกไม้พอไปตรวจสอบเขาระบุว่ามักพบชื่อบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานแล้วก็ใช้งบประมาณหลายสิบล้านบาทอย่างโครงการตกแต่งไฟประดับถนนท่าแพช่วงเทศกาลประเพณียี่เป็งในปีนี้ใช้งบประมาณทั้งหมด 14,701,000 บาทค่ะผู้ที่ชนะโครงการก็คือบริษัทเอกชนเดิมมีข้อมูลอ้างว่าไม่มีการเปรียบเทียบราคาจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะ
เนี่ยงานลักษณะเนี้ยงานจัดดอกไม้งานจัดคอนเสิร์ตงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ทั้งเทศบาลนครทั้งอบจ.เชียงใหม่ก็คือจัดบ่อยเป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วว่าจัดบ่อยมาก เราก็เลยมีข้อมูล พอสมควรแล้วพอเราเอาชื่อบริษัทอะไรมาเทียบกันเนี่ยมันเห็นชัดเลยครับว่า ทำไมมันมีแค่ ไม่กี่ราย อย่างถ้าเป็นงานดอกไม้หรืองานอะไรลักษณะก็จะเป็นรายนี้ส่วนถ้าเป็นงานคอนเสิร์ต การจัดเวทีก็จะเป็นอีกรายหนึ่ง แต่ ทุกรายก็จะมาด้วยวิธีการคัดเลือกวิธีการเจาะจง ไม่ได้เปิดเป็นการ e-bidding ใช่ไหมครับ
ทีมข่าวไทย PBS ก็ติดต่อไปยังนายอัศนีบูรณุปกรณ์นะคะนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เพื่อที่จะสอบถามข้อเท็จจริงค่ะถึงข้อสังเกตดังกล่าวแต่ว่าได้รับแจ้งกลับมาว่าไม่สะดวกในการชี้แจงการตรวจสอบก็เข้าไปในฐานข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐค่ะแล้วก็ไปพบข้อมูลนะคะว่าบริษัทเอกชนดังกล่าวเนี่ยเป็นคู่สัญญากับเทศบาลนครเชียงใหม่และอบจ.เชียงใหม่ในช่วงปีงบประมาณ 2562 ถึง 2568 อย่างน้อย 35 โครงการ รวมวงเงินไม่ต่ำกว่า 332 ล้านบาท โดยใช้วิธีการคัดเลือกและเฉพาะเจาะจงนะคะ อย่างเช่น โครงการของอบจ.เชียงใหม่ค่ะ 20 โครงการด้วยกัน 146 ล้านบาท และเทศบาลนครเชียงใหม่ 11 โครงการวงเงินงบประมาณ 85 ล้านบาทค่ะ
เนี่ยครับจากข่าวที่มีการนำเสนอกันจากโลกออนไลน์นะครับที่ตั้งคำถามกันว่าการปรับเปลี่ยนรูปแบบที่จะจัดงานลอยกระทงดอกไม้ที่ประดับก็มีการนำสีสเปรย์สีดำไปพ่น
ค่ะ อืม
เหมาะสมหรือไม่อย่างไรปรับเปลี่ยนได้อย่างไรบ้างแล้วก็นำไปสู่การตั้งคำถามเรื่องของโคมตามมาใช่ไหมครับโคมล้านนาที่หลายคนบอกว่ามันกลับหัวกลับหางจนตอนนี้เนี่ยนำไปสู่เรื่องของการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณในโครงการนี้กันแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะคนเชียงใหม่ค่อนข้างตื่นตัวกับการตรวจสอบโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพราะว่าสะท้อนได้จากคอมเมนต์ที่มีการใส่ข้อมูลต่างๆเข้าไปซึ่งการเข้าไปใส่ความคิดเห็นนะคะเต็มไปด้วย Data หรือว่าที่เรียกว่าข้อมูลแล้วก็มีการอ้างอิงกันด้วยนะคะว่าบริษัทที่รับงานจากอบจ.เชียงใหม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าจะเปลี่ยนชื่อบริษัทแต่ว่ากรรมการที่เป็นกรรมการของบริษัทที่รับงานเนี่ยเป็นคนเดิม
ครับ
ดังนั้นก็เลยทำให้เกิดคำถามตามมานะคะว่าเป็นการล็อกสเปคหรือเปล่านะคะ
ครับเดี๋ยวรอการตรวจสอบหรือการออกมาชี้แจงหลังจากนี้กันนะครับคุณผู้ชม